สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับยายแดงอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายแดงก็สิมาตำบักแตงเนาะค่ะพี่น้องกินกับทอดแผ่นเกี๊ยวกับข้าวปุ้นเนาะค่ะก็มาลงมือกันเลยเนาะค่ะ ค่ะยายแดงก็สิใส่ผงชูรสไปนำเลยเนาะค่ะพี่น้อง ตำไปเลย พริกเราแหลกแล้วก็ปรุงกันเลยเนาะค่ะ ใส่น้ำตาลบักพร้าวจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง น้ำตาลมะพร้าวยายแดงสิใส่บักขามเนาะค่ะ มันยังส้มหวานดีเนาะค่ะส้มแซ่บดี ใส่บักนาวน้ำจักหน่อยเนาะค่ะ ส่ำนี้พอ เดี๋ยวมันสิส้มหลายเนาะจ้ะ ใส่ปลาแดกนัวๆหอมๆเนาะค่ะพี่น้อง ทัพพีหนึ่ง จักหน่อยหนึ่ง ยั่วเลยค่ะพี่น้องยั่ว ซิมเบิ่งก่อนค่ะพี่น้องแซ่บไป ใส่บักนาวอีกจักหน่อย เอาบักแตงลงไปเลยค่ะ ยั่วพี่น้องยั่ว แล้วแล้วค่ะพี่น้องตำบักแตง ค่ะตำบักแตงของยายแดงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ กินกับข้าวปุ้นเนาะค่ะมื้อนี้ กับแผ่นเกี๊ยวทอดเนาะค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะมากินตำบักแตงนำยายแดงเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะค่ะมื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย